มาจะพาท่านผู้ชมไป เดินเล่นไปชม สวน สาธารณะแล้วก็บนสะพานไทยลาวมิตรภาพไทยลาวนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ได้ไปไหน นะครับ <laughs> มีที่เที่ยวที่เดียวนะครับที่ใกล้หน่อยก็คือ สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับมาดูน้ำโขงแล้วก็มาดูสะพาน เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไปดูสะพานนะครับ ขึ้นไปดูสะพานข้างบนนู้นเลยนะครับก็เสร็จเรียบร้อยกันไปหมดแล้วนะครับก็คงรอแต่วันเปิดอย่างเดียวนะครับ เอาภาพบรรยากาศล่าสุดมาฝากแฟนคลับได้ดูได้ชมกันนะครับ สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบอลิคำไซครับท่านผู้ชม ก็คิดแล้วคิดอีกว่าเออน่าจะเปิดต้อนรับแข่งเรือไทยลาวเวียดนามก็ไม่ทันนะครับ ไปไปมาก็โน่นไปเปิดเดือนธันวา เปิดแล้วก็ ปีใหม่เลยครับเฉลิมฉลองปีใหม่เลยนะครับเดือนธันวา ปลายปีนี้นะครับเปิดใช้งานแล้วล่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ใครอยากจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ขี่รถอะไรขึ้นไปเที่ยว ก็เที่ยวได้นะครับ แต่ก็อย่าไปทำความเสียหายให้เขาอ่ะนะไปดูความงามความสวยความงามก็ไม่มีปัญหานะครับได้อยู่ สวยๆนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตะวันก็จะ ใกล้จะลับ ขอบฟ้าแล้วนะครับมีแสงแดดนะ วันนี้มีแสงแดดฝนก็คงจะไปแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหรือยังไง แต่เมื่อคืนก็ยังตกอยู่นะ ที่บึงกาฬยังตกอยู่นะแต่ที่อื่นไม่รู้เป็นยังไงนะครับเมื่อคืนเมื่อคืนบึงกาฬก็ตก นะครับ สวยนะครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้า บึงกาฬบริคำไซนะครับ สวยสวยสวยอันนี้จะเป็นสวนสาธารณะครับข้างล่างข้างใต้สะพานนี้แหละนะ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมขึ้นไป เดินเล่นข้างบนนะครับ น้ำก็แดงนะครับน้ำโขงแดง ก็เหลืออีกสักเดือนเดือนธันวานี้ก็ใส่แล้วนะน้ำโขงพฤศจิกาปลายเดือนพฤศจิกานะครับ บางทีก็ใส่แล้วนะน้ำโขง ดูข้างล่างกันไปก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวดูเหมือนกันจะพาท่านผู้ชมไปเดินข้างบนดูว่าจะสวยงามขนาดไหน ข้างล่างก็แบบนี้นะครับท่านผู้ชม เคียงข้างไปด้วยกับภูเขาเนี่ยนะทอดยาวกันไปนะครับ สวยนะครับ อากาศวันนี้ดีนะครับฝนฟ้าไม่มีนะครับ แต่พอค่ำๆหน่อยก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ แต่ดูท้องฟ้าไม่น่าจะมีฝนนะหรือยังไงล่ะนะครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปเดินข้างบนกันนะครับ
ลงไปเลย
มาแล้วขึ้นข้างบนแล้วนะครับ เดินเล่นบนข้างบนสะพานนะครับ จริงๆแล้วก็แสงไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับหนุ่มเมืองกาญมาเปิดมาปรับแสงเอาก็เลยดูแล้วก็เลยสว่างไปหน่อยแต่จริงๆแล้วมืดนะค่อนข้างไปทางมืดนะนะแต่นี้หนุ่มเมืองกาญมาปรับเอาปรับแสงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันชัดๆนะครับข้างบนสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ห้าบึงกาฬบอลิคำไซนะครับงานก็เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่เลยนี่เลยครับ สวยนะครับ ช่องคนเดินกับตัวคนเดินกับกับเว้นวรรคตรงตรงเขตของรถวิ่งนะครับ ก็ห่างกันอยู่พอประมาณนะครับใช้ได้นะครับ ถึงว่าจะไม่เดินข้างบนแต่ลงมาเดินข้างล่างก็คงได้อยู่นะนะครับนี่ฉากสวยงามมากๆเลย ก็มันอยู่ที่เก่าก็ไม่รู้ไปไหนนะครับ คลิปก่อนก็อย่างนี้นะครับ คลิปต่อมาก็เหมือนเดิมนะครับ หนุ่มการเห็นเขาขับรถมาจากฝั่งประเทศลาวนะไม่รู้จะเป็นใคร เป็นคนงานหรือเป็นอะไรอะ ขับมาจากประเทศลาวเลยนะ ขับมาจากโน้นเลยนะครับ ฝั่งประเทศลาวเลย ก็งงเหมือนกันแล้วทำไมถึงลาดยางนะ ตรงตัวสะพานลาดยางนะครับ <laughs> ที่ลาดยางเขาบอกว่าสะพานมัน มันแกว่งหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เลยเอายางมาลาดให้หนาขึ้นกว่าเก่าเนาะครับ เห็นเขาว่าสะพานมันแกว่งหรืออะไรประมาณนี้แหละ พอรถใหญ่ๆขึ้นมามันจะสั่นวึกวึกวึกอะไรประมาณนี้ ก็เลยเอายางมาลาดมาปะให้หน่อย ก็คงโอเคแล้วล่ะนะครับ เมื่อคืนฝนก็ตก เอา รอวันเปิดครับท่านผู้ชมรอวันเปิดรอวันเปิดจะ ยิ่งใหญ่ อลังการขนาดไหนนะครับ ในหลวงรอสิบนะครับมาทำพิธีเปิดตรงกลางสะพานนี้เลยนะครับ ฝั่งประเทศลาวก็ ใครล่ะ นายกไหมล่ะนะครับ มาเปิด ที่เรานึกว่านายกแพทองธารอะไรประมาณนี้จะได้มาไปไปมาก็ไม่ได้มาแล้ว ของนายกสุทินนะครับ มา ร่วมด้วยกับคณะของ คงมาด้วยนะถึงว่านายหลวงจะมาเปิดแต่ก็ท่านนายกสุทินก็คงมาด้วยเหมือนกันนะครับ